รวยไม่ไหวแล้วโว้ย โอเคครับ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะ กับช่อง Orgustp นะ และวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องรวยไม่ไหวแล้ว พอแล้วนะ <laughs> รวยไม่ไหวแล้วแบบโปร่งใสนะครับ ก็คร่าวๆน่าจะประมาณ ห้าร้อย ดี วาย ถึง พัน ดี วาย ต่อชั่วโมงนะ ถ้ามี connection ที่เยอะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ ไปรับชมกันเลยครับ มาครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมาเตรียมตัวกับการลงวัดก่อนเนาะ ก็จากคลิปที่ผมทำไปครั้งก่อนนะ เกี่ยวกับการทำวัดเนาะ จนมาถึงจุดๆนี้นะ ไปดูกันครับว่าเราจะได้ ดี วาย เท่าไหร่นะ แล้วก็ค่าอื่นอีกเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ตัวล็อกผมหมดแล้วเนาะ <laughs> ตัวล็อกหมดอีกแล้วนะ อันนี้ไม่ได้ล็อกนะครับ ล็อกปลายเหมือนเดิม ไปลงกันเลยครับ มาเลยจ้า แหม ได้ตัวอัปเกรดมานะ ก็วันนี้ผมมากับฟิลเตอร์ที่ drop หลายอย่างนะ ทั้ง Chaos ด้วย แล้วก็พวก ดี วาย อะไรพวกนี้ครับ หลายอย่าง เพราะว่ารอบนี้ Chaos ราคาขึ้นนะ ดี วาย ราคาลงนะ ก็เลยว่าจะแวะเก็บ Chaos ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะ เนี่ยแสบตานิดนึงนะ เดี๋ยวผมอาจจะข้ามไปเลยฮะ อ่า เรียบร้อยฮะ หมดเรียบร้อยครับ เจ็ดสิบเอ็ด ห้องแล้วตอนนี้ก็เป็นไปอย่างที่ผมบอกครับ ก็คือล็อกไม่ drop นะ <laughs> ล็อกไม่ drop นะ ก็อัปเกรดนะ drop แต่ใบอัปเกรดมาซึ่งตันหมดแล้วนะ ประมาณนี้ครับ ไม่มีตัวล็อกเนาะ โอเค มันเป็นเรื่องของคลิปก่อนนะ ก็ ไปดูได้นะครับ ว่า วิธีทำวัดทำยังไงเนาะ ทีนี้ผมมาพูดถึงของ drop ใน วัดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ หนึ่งรอบกับประมาณ เจ็ดสิบ ห้องเนาะ ก็ ดี วาย อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดสิบสอง ก้อนนะครับ ได้หมวก Tribal Mask มา สอง อัน Headhunter มา หนึ่ง อันเนาะ โล่มา หนึ่ง อันครับ แล้วก็ Chaos ค่อนข้างเยอะนะ สามร้อยนะครับ มีที่ผมไม่ได้เก็บอีกเนาะ แล้วก็หน้าขาว แล้วก็พวกขั้นสอง ขั้นสาม ชิ้นอื่นๆครับ ได้เยอะเหมือนกัน ก็รวมๆผมว่าน่าจะสักประมาณร้อยได้ ร้อย ดี วาย เนาะต่อรอบนะครับ อันนี้ก็ เป็นแบบธรรมดาเนาะ ถ้าแบบ ใครอยากรวยกว่านี้ก็ต้องไปเป็นแบบเป็นตี้นะ เป็นตี้ก็เห็น เห็นว่า drop ประมาณ เอ่อ น่าจะสามร้อยขึ้นนะ สามร้อยขึ้นนะครับ ผมใช้เวลาไปประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สำหรับร้อย ดี วาย ตรงนี้นะ ค่อนข้างเยอะนะ จากคลิปก่อนนะ คลิปก่อนที่ผมบอกว่าได้ หนึ่งร้อย ต่อชั่วโมงนะครับ คลิปนี้ หนึ่งร้อย ต่อประมาณ ยี่สิบ นาที ถือว่าเร็วเลย ต่อไปไปดู เวอร์ชันรวยไม่ไหวแล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูพอแล้วรวยไม่ไหวแล้ว อย่างที่สองครับ ก็คือการวิ่ง Citadel นั่นเองครับ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะ คือ Waystone ทั่วไปครับ ก็คือไว้สำหรับวิ่ง map ทั่วไปเลย ก็คือกด อี เอ็กซ์ จนตันเนาะ แล้วก็กด corrupt ด้วยนะ อย่างที่สอง Waystone ที่มี Waystone drop หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไป หรือถ้าแนะนำก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นะ โดยประมาณนะครับ อย่างที่สามนะครับ สองตัวนี้ สองตัวนี้จะ drop จากในวัดเนาะ หรือว่าไปซื้อก็ได้นะครับ ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะ ตัวนี้อาจจะแพงกว่า อ่ะ โอเค ทีนี้เวอร์ชันในการวิ่งหา Citadel นะครับ ผมอธิบายก่อนนะครับ สำหรับผมเนี่ย การเดิน map ของ End Game เนี่ย ผมจะวิ่งไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนาะ สมมุติผมชอบฝั่งขวาบน ผมก็จะวิ่งขวาบนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ไปเรื่อยๆเลย มันก็จะเจอ Citadel เอง แต่บางคนก็จะวิ่งวนไปเสานั่น ไปปลดนั่นปลดนี่ก่อน ก็แล้วแต่นะครับ ได้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวสักพักเราก็จะเจอเสา Citadel เอง ทีเนี้ยผมวิ่งมาเยอะมาก จนมาเจอ Citadel แล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะเปิดอันต่อไปเนาะ การที่ผมลง map ธรรมดาเนี่ย ที่มันไม่ใช่ tower หรือไม่ใช่ Citadel เนี่ย ผมจะใช้ Waystone สามอย่างนี้ครับ หนึ่งนะ สองครับ สามครับ สามอันนี้ อย่างแรกครับ อันแรกนะ ผมจะเน้นไปที่เป็นแผนที่บอสเนาะ แผนที่บอสนะครับ Overseer Precursor Tablet นะ ตัวนี้นะ และ mod ที่ผมจะต้องมีเลยหนึ่งอันก็คือ Map has increased โอกาส Contain Shrine นะ คือมีเสา เสาที่เราไปเก็บบาร์ไปครับ เพิ่มโอกาสเกิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใน map ผมเนี่ยจะมีเสาเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนะครับ เรียกว่าเป็นค่อนข้างบ่อยแต่ว่าอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้คือที่ที่ผมต้องมีครับ อย่างที่สองครับ map ตัวนี้เป็นอะไรก็ได้นะครับ จะเป็น Ritual ก็ได้ เป็นเขียวก็ได้ หรือว่าเป็นธรรมดาได้ เป็นบอสสองอันก็ได้ครับ แต่ผมเลือกเป็นเดเลียมเนาะ เพราะว่ามันไปเก็บของทีเดียวที่บอสได้เลยนะ ไปทำให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง อย่างที่สามตัวนี้ ตัวนี้จะทำให้เกิดแสงครับ แสงหิ่งห้อยที่เราชอบเดินตามครับ ไปเกิดที่บอสเลย โดยที่เราไม่ต้องไปไล่ตามเนาะ เพื่อเพิ่มโอกาส drop ของ charm charm ต่างๆที่มันแพงๆครับ golden charm ครับ หลายร้อยดีวายเนาะ หลักๆผมจะมีประมาณนี้ ผมก็จะใส่ map ธรรมดาไปครับ โอเค เริ่มเลย เทคนิคง่ายๆครับ คือเราจะวิ่งออกห่างจากเสา checkpoint ให้ไกลที่สุดนะ ให้ไกลที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครจำแผนที่ได้แล้วมันก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับมันจะคุ้นตาอยู่ครับว่าต้องไปทางไหนนะ เราจะเน้นไปที่ อ่ายังไงมีเสาแล้วครับเราจะเน้นไปที่ห้องบอสก่อนนะครับถ้าโชคดีเราก็จะเจอวัดระหว่างทางเนาะแล้วก็ตี อ่าเรียบร้อยอะเคลียร์เสร็จไปต่อครับตีตีตีกระโดดนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เน้นเร็วนะครับที่จริงมันจะมีเร็วกว่านี้นะถ้าเราเก็บเสา speed ได้นะครับนั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมต้องทำเพิ่มโอกาสการเกิดเสาขึ้นมาเนาะแล้วก็เดี๋ยว at last เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูช่วงท้ายเนาะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ถ้าเราเจอวัดแล้วเราก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะว่าเราต้องมาหาใหม่ตีแล้วก็กระโดดไปครับเรามองแผนที่เนาะ ตีแล้วก็กระโดดไป อ่าเจอบอสแล้วบอสอยู่ตรงนี้นะ อ่าพอถึงบอสปุ๊บเราก็ตีครับ เสร็จครับเราก็เก็บ waystone ไปครับโอเคแล้วก็กดตรงนี้ครับจบเดลเรียมนะ อ่าผมก็ได้ได้เศษ splinter มาด้วยนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเราก็เอาไป ขายนั่นเองภารกิจเราคือวิ่งตามหาบอสนะครับแล้วก็ไปเปิดประตูวัดนะครับประตูวัดเนาะ ใช้เวลาวิ่งน่าจะประมาณหนึ่งนาทีนิดๆนะไม่น่าเกินนี้กรณีที่เราไม่เจอวัดก่อนเนาะเราตีบอสเสร็จเราจะเจอ เจอวัดปรากฏในแผนที่นะครับสมมุติเราเจอวัดปรากฏตรงนี้เราก็ warp ไป ตีเสร็จปุ๊บ เราก็ warp กลับเมืองเลยอันนี้คือวิธีเก็บแต้มวัดเนาะเราจะได้สองแต้มนะครับสองแต้มหรือสามแต้มโดยประมาณ อันนี้ก็คือสำหรับวิ่ง map ทั่วไปเนาะ ปึ๊บ อ่ะมาถึงแล้ว tower tower จะใช้คนละเซตกับอันนี้นะครับ tower ผมจะเอาไอ้ตัวนี้ออกครับ แล้วก็ใช้ Grand Project นะในการเปิด map ในวงรัศมีของ tower นี้ทั้งหมดนะครับ ทำให้เราสามารถลงทุกอันในรัศมีนี้ได้ทันทีนะ เรียบร้อยครับ warp กลับเลย ทีนี้เราก็ได้แต้มอีกสองคริสตัลแล้ว อย่างรวดเร็วโอเคพอกลับมานะ เราก็มาดูครับนี่ไงในวงรัศมีเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะเจอ tower อีก tower เดิมเราก็ลงได้นะเดี๋ยวเราลงอันนี้เราก็ไปเปิดอีกนะ เราเดินมาตรงนี้เราเข้านี่แล้วก็เปิดอีกวงนะครับเข้านี่วันนี้เปิดอีกวงนะครับก็จะเจอ citadel เรื่อยๆนะซึ่งในการเจอแต่ละครั้งนะครับเราก็จะคลิกขวาที่ map นะแล้วกดพิมพ์คำว่าผมพิมพ์ไม่ได้แล้วเนาะก็พิมพ์ไปนะผมจะพิมพ์คำว่าตัว B เนาะก็จะมีทั้งหมดเท่านี้เวลาเรา mark ไว้เรามาเปิดดูตรงนี้นะครับวิธี mark ก็คือคลิกขวา boss แอบ boss อัปเดตเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นในนี้นะว่าอันเนี้ยคือ boss นะครับ โอเคถึงเวลา ที่เราจะลง Citadel แล้วนะครับ Citadel ก็จะมีอยู่สามแบบนะครับ ตามนี้เลยนะก็คือเป็น ที่เราวิ่ง act ทั้งหลายมานะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็จะเป็นบอส act ตัวสุดท้ายนะครับของแต่ละ act นะฮะ ในการตีบอสครับเราจะเก็บตัวนี้ไว้ครับ เก็บไปเลยเนาะ เอ่อในการลงครั้งแรกครับ ผมจะลงโดยการใช้แท็บเล็ตกับกุญแจตัวนี้นะที่เราได้มาจากการวิ่งวัดนะเอามาใส่ด้วยแท็บเล็ตตัวนี้นะครับสามารถทำให้เราลง map ตัวเนี้ยได้ซ้ำอีกหนึ่งรอบ ซึ่งก็จะเป็นการดีเพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งหา Citadel แท็บเล็ตที่ผมจะใช้ครับหลักๆ คือจะเน้นไปที่เพิ่มโอกาส drop waystone นะที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะสองอันนะครับ อันไหนก็ได้ที่ สี่สิบแปด ขึ้นไปก็ดีครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีครับห้าสิบ อาจจะแพงไป สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ก็ราคาพอซื้อได้นะ ลงไปแล้วลงในรอบแรกผมจะใช้ waystone ที่มี waystone drop เยอะกว่านะครับ เยอะกว่าเนาะเพื่อเพิ่มโอกาสให้มัน drop หลายชิ้นเนี่ยประมาณนี้สำหรับ map นี้นะเป็น map บอส act หนึ่งนะบอสจะเกิดอยู่ข้างล่างนะครับ ให้เราวิ่งออกขวาไปสักพักหนึ่งวิ่งลงล่างแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ จะเจอบอสเลย บอสหน้าตาที่เราคุ้นเคยนะแล้วก็รอเลยครับ บอสจะมีสอง phase นะครับ บอส Citadel จะมีสอง phase ทุกตัวนะตี phase แรกเสร็จรอครับปั๊มยารออ่าทีนี้เราก็จะ drop fragment นะมันอยู่ตระกูลเดียวกับ waystone นะครับสองอันนะโอเคมาดูที่โอกาส drop นะโอกาส drop waystone จะอยู่ที่ห้าร้อยกว่านะครับ แค่สี่ร้อยก็มีโอกาสได้เจ้าตัวนี้ครับสองอันนะนะหลังจากตีเสร็จนะครับ เราก็จะขึ้นไปครับเพื่อไปเอา ถ้าเราเจอก่อนลงบอสก็ดีครับ เร็วกว่านี้ออยู่นี่ไงเราก็ warp ไปครับอ่านี่เรียบร้อยครับ แล้วก็ warp กลับเลย เสร็จครับ แล้วก็มาลงอันที่สองครับ เราจะลงได้อีกรอบนะครับ ซึ่งรอบเนี้ยเราจะใช้ waystone นี่สามอันแล้วก็ใช้น้อยสุด ร้อยสามสิบ นะ แล้วก็ทุกอันจะเพิ่มโอกาส ไม่ใช่เพิ่มโอกาส เพิ่มคุณภาพสำหรับ drop waystone นะครับ ภาษาไทยนี้ลองไปแปลอีกทีนะมันจะเป็น drop drop ไปตัวนี้ครับ เพิ่มโอกาส drop เจ้าตัวนี้ แป๊บเดียวนะครับ ไม่นานอ่ะรอบนี้โอกาส drop อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเจ็ด นะโอกาส drop อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ถามว่า หกร้อยยี่สิบเจ็ด นี้เกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมไปอธิบายอีกทีข้างนอกนะ โอเค เรียบร้อยครับ ก็จะจบเรียบร้อยครับ ใช้เวลาประมาณสัก สองสาม นาทีนะ พร้อมได้แต้มวัดด้วยเนาะ ก็จะได้เจ้าตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้ถูกหน่อยหรือเปล่า หมาป่า สิบห้า สิบห้าถึงสิบหก ดี วาย มาดูที่ Atlas ครับ รูปร่าง Atlas ผมจะอัพเป็นแบบนี้นะ ใครไม่ทันก็แคปไว้ได้นะครับ ก็คือผมจะเพิ่มโอกาสเกี่ยวกับ waystone นะ เพิ่ม quantity waystone ครับ แล้วก็เน้นไปทางชายนะครับ คือเสาแสงมีโอกาสเกิดเยอะขึ้น ก็มีโอกาสที่เราจะได้เก็บ buff เสาเยอะขึ้น เพื่อได้ buff วิ่งเร็วก็วิ่งเร็วกว่าเดิมนะ ประมาณนี้ ฝั่งนี้เป็น waystone นะ ฝั่งนี้เป็นแท็บเล็ตนะ waystone แท็บเล็ต แล้วก็เสา อ่ะ ประมาณนี้ อ่าและถ้าใครอยากรวยแบบ รวยขึ้นอีกนะรวยแบบ plus plus นะก็ สามารถเอาตัวนี้นะครับไปลง ไปลงที่บอสที่แท่นนี้นะครับ มาร์คบ้านไว้กดตัวนี้ก็ได้นะครับ กดมาที่ home เนี่ยจะมี ไอเสาตัวนี้อยู่ อ่าก็จะเป็นแท่นนี้นะ ไม่รู้ว่าบิวผมจะตีไหวไหมนะครับเดี๋ยวลองตีดูนะ ปึ๊บเราเอาแท่นเอาหินพวกนี้ครับ เนาะก่อนละสิบแปด ดี วาย นะ กดเข้าไป Active แบบ อ่าก็ตีเรียบร้อยครับ ก็ ถ้าโชคดีก็จะ drop diamond เนี่ยแต่ไม่ได้อะได้ regalia <laughs> โอเคครับ คือถ้าตีตัวนี้ครับแล้วโชคดีนะจะมีโอกาสได้ สิ่งนี้ครับ อ่าตัวนี้ครับอยู่ที่ณเวลาปัจจุบันนะครับ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบห้า ดี วาย นะ ค่าลงอยู่ที่เท่าไหร่อะ ตีว่าสิบแปดคูณสาม ห้าสิบสี่นะก็มีโอกาส drop นี้ มาก็มาขายนะครับก็จะรวยแบบพัสพัสไปอีก <laughs> ใช้เวลาลงประมาณนาทีครึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ใครอยากรวยขึ้นมาอีกก็ ลงได้นะ จบไปแล้วครับสำหรับการรวยแบบรวยแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้วนะครับอย่างที่สองครับต่อไปเป็นความรวยแบบที่สามนะครับก็คือสิ่งนี้การเทรดครับเราวิ่ง map กับตี citadel เมื่อกี้เนี่ยวิ่ง map เรียบร้อยนะก็จะได้แต้มวัดมาเนาะเราก็ไปลงวัดได้ gold มาซึ่ง gold นะครับซึ่ง gold เนี่ยเราก็เอามาเทรดเทรด concept ก็คือเทรดอะไรก็ได้ครับที่ ผมยกตัวอย่างสมมติเทรดเทรดนี่ เทรดไหนดียอดนิยมมาช่วงนี้เป็น Echo แล้วการเทรด การเทรดนะสมมติสิบนะสิบก็การเทรดที่จริงก็มีคนสอนเยอะแยะนะ หลักการก็คือกินค่าส่วนต่างระหว่างเทรดมากับเทรดกลับครับ สมมติเทรดมากับเทรดกลับอันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งอันต่อสิบสาม Chaos เนาะนี่นะเราจะกินส่วนต่างนะครับมีสิบสามกับสิบหกเนาะแล้วก็ใช้หนึ่งร้อยสามสิบ Chaos ในการเทรดนะก็ตั้งรอไปครับ ตั้งรอไปครับสมมุติว่าเราได้มาแล้วสิบอันสิบอันเราก็เอาไปขายครับในจำนวนสิบเท่าเดิมเนี่ยเราซื้อมาสิบ ได้มาสิบ แล้วก็ขายไปหนึ่งร้อยหกสิบ แค่นี้เราก็จะได้กำไรละสามสิบ Chaos ครับระหว่างที่เราตั้งเนี่ยเราก็ไปวิ่ง map รอวิ่ง map รอเรื่อยๆนะ วิ่ง map รอเทรดเสร็จแล้วก็กลับมาใหม่แค่นี้ก็จะทำให้โกเราหมดเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่รวยแบบที่สามนะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็น Chaos นะเป็น อี เอ็กซ์ ก็ได้เป็น ดี วาย ก็ได้นะเลือกของที่เราอยากเทรดเลยนะสมมติเอาหน้าขาวเทรดกับหน้าขาวอะไรอย่างเงี้ย ดี วาย เป็น ดี เอ็กซ์ ก็ได้ฮะ ดี เอ็กซ์ ก็เทรดได้ครับกดดูยังไงครับกด alternate นะครับ alternate แล้วเมาส์ชี้ครับเอาเมาส์ชี้กด alternate ครับ เราจะเห็นค่าส่วนต่างอยู่ สี่สิบสองกับสี่สิบเจ็ดเนี่ยเรามีน้อยเราก็เทรดทีละน้อยครับมีเยอะก็เทรดเยอะเห็นไหมเริ่มมีคนขายละ อันนี้ก็รอคนมาซื้อครับอ่าไม่พอที่ <laughs> ไม่มีกระจกนะเป็นกระจกก็ได้ครับ เอา ดี วาย สมมุติ ดี วาย แลกกับกระจกเนาะ แปดพัน นะ กดคลิก alternate ดูนะเนี่ยดู เจ็ดพันแปดร้อยกับ แปดพัน นะสมมุติผมซื้อ มา เจ็ดพันแปดร้อย ใช่ไหม ใช้เงินไป สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะ ใช้ ดี วาย เจ็ดพันแปดร้อย พอมาขายครับ กด Control แล้วคลิกนะ มันจะสลับฝั่งให้นะครับ Control คลิก หนึ่งอัน แต่ผมขาย แปดพัน แม่ผมก็ได้กำไรละ ได้กำไรละ สองร้อย ดี วาย แต่ว่าผมต้องเสียเงินประมาณ หก ล้านโกนะแหมหกล้านโก ซึ่งโกเรามาจากไหน ก็มาจากวัดนะครับ เราก็จะวนอย่างนี้เรื่อย ระหว่างเรารอใช่ไหม เรารอเนี่ย เราก็ไปวิ่ง map เก็บคริสตัล ลง citadel รอ พอได้เสร็จก็กลับมาใหม่ครับ แต่ข้อควรระวังครับ ระวังติดดอยนะ <laughs> ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติเราไปแลกไอ้นี่มา แลกนี้มาที่ สิบสี่ สิบสี่ ลงวัดเพลินครับ ลงวัดเพลินอยู่ดีเหลือ สิบเอ็ด กลายเป็น สิบเอ็ด อ้าว ขายไม่ได้ <laughs> ขายไม่ได้ติดดอยครับ ก็เหมือนเล่นหุ้น เหมือนเล่นเทรดทั่วไปครับ ก็ต้องรอครับ ถ้ารอไม่ได้ก็ เอ่อ ถ้าเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่ามันเยอะนี่ก็ติดปัญหานะ ประมาณนี้ ก็เรียบร้อยนะสำหรับวิถีคนรวยนะ รวยไม่ไหวแล้วนะครับ ก็สรุปได้ประมาณนี้นะ เริ่มมาเราก็ไปวิ่งวัดนะครับ เก็บนั่นเก็บนี่ จะลงคนเดียวหรือลงแบบรวยพัดพัสก็ลงไปเป็นตี้นะ คนเดียวก็ได้ หกสิบถึงร้อย ดี วาย เนาะ ลงเป็นตี้ก็ได้ สามร้อย ดี วาย หักลบเรียบร้อยแล้วก็อาจจะเหลือ สองร้อย ดี วาย หน่อยๆเนาะ สองร้อย ดี วาย ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที สองร้อย ดี วาย ลงชั่วโมงหนึ่งก็ได้ไปละครับ แปดร้อย กว่า ดี วาย อาจจะเป็นพันก็ได้เพื่อกระจกตกหรือปล่อยผมตกอะไรเงี้ยครับ แหม แล้วก็จบไปในส่วนของวัดเนาะ หลังจากนั้นแต้มวัดหมดครับ แต่เรามีโกขึ้นมา เอาโกที่เราได้เนี่ยครับไปเทรดต่อ ระหว่างที่เราจะไปวิ่งหาแต้มคริสตัลเนาะ แล้วก็โกไปเทรด การเทรดก็ขึ้นอยู่กับจำนวนโกที่เรามีกับทรัพย์สินที่เรามีในช่วงเวลานั้นๆเนาะ ยิ่งเทรดเยอะก็ได้เยอะ ยิ่งเทรดน้อยก็ได้น้อยนะ แต่ก็ระวังติดดอยนะครับ ติดดอยเงินก็หายไปเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับ หลังจากเทรดทิ้งไว้นะ เราก็ไปวิ่งเก็บแต้มคริสตัลนะ เปิด map ครับ ใช้วิธีลง map แบบก้าวกระโดดเนาะ ลง map เลือกลง map แบบนั้นแบบนี้ ตีบอสแต่ละ map มีโอกาสได้ golden charm เนาะ โชคดีก็ได้ golden charm มาใส่เล่น หรือก็ไปขายนะครับ หลักก็ต้องพอเราวิ่งไปกระโดดไปวิ่งไปกระโดดไประหว่างที่ เก็บแต้มแล้วก็เก็บ citadel ไปด้วยนะ สิบปราสาทเนาะ ได้มาแล้วสิบปราสาท ถ้าลงก็จะลงได้ยี่สิบรอบ ลงยี่สิบรอบ ผมเฉลี่ยเบื้องต้นอาจจะได้สัก สี่สิบ ชิ้นส่วนเนาะ fragment สี่สิบ fragment คูณสิบแปดนะ เอาไปขายครับ สี่สิบ fragment คูณสิบแปด ก็ได้ประมาณละ เจ็ดร้อยยี่สิบ ดี วาย รวมๆวิ่งทั้งหมดก็อาจจะเสียไปประมาณ สอง ชั่วโมงไง ได้ละ สองชั่วโมงได้มาอีกละ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ไม่เลวอะหรือว่าอยากรวยไปกว่านั้นก็เอาไอเศษเนี่ยไปลงตีบอสเนาะที่ผมลงให้ดูนะแล้วก็มีโอกาส drop diamond และก็ของอื่นๆเนี่ยโอกาสตกก็ได้อยู่ที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไปขายได้อีกจาก เจ็ดร้อยยี่สิบ อาจลงเพิ่มไปก็อาจจะได้เป็นพันกว่า ดี วาย อันนี้ก็เป็นวิธีคนรวยอีกวิธีหนึ่งก็วนลูปประมาณนี้วันหนึ่งเล่น สองถึงสาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงครับก็สามารถทำเงินหลากหลายพัน ดี วาย หรืออาจจะเป็น mirror เลยก็ได้ฮะเรียบร้อยครับก็จบเรียบร้อยครับสำหรับเทคนิคหาเงินนะแบบพอแล้วรวยแล้วรวยไม่ไหวแล้วนะหรือรวยไม่ไหวแล้วโว้ยอะไรเงี้ยก็สามารถนำไปใช้ได้ครับไปบอกเพื่อนแชร์ให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็ไปช่วยกันลงครับการไปเป็นตีการไปขอเขาตีอะไรผมก็เคยแชร์เทคนิคไปแล้วเนาะก็ลองไปดูกันได้ครับครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับทุกคนนะที่คอยกดไลค์มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะและกดติดตามกันมาสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้ได้นะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆมาแชร์กันอีกนะแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ